สวัสดียามเช้าค่ะ อากาศกำลังพอดีค่ะ ประมาณ มื้อนี้สิบสามองศาค่ะ จะอยู่ช่วง สิบสอง องศา สิบ องศา สิบเจ็ด องศาค่ะช่วงนี้ อากาศขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ฤดูอกหัก กำลังเข้ามาอีกหน่อยก็ร่วงมาละค่ะ แล้วก็ มันก็จะเศร้าๆหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นฤดูหนาวเข้ามานะคะ อากาศจะเย็นช่วง อีกประมาณเดือน กลางเดือนตุลาค่ะ กลางเดือนตุลาลงไป หนาวเย็นแล้วก็ลมค่ะ นะคะ เบิ่งฟ้านะคะมื้อนี้ฝนจะตก ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆอยู่ มื้อนี้ฝนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ฝนตกหลาย บ่มีแดดเลยค่ะอาทิตย์นี้
Hva annet er det du kan skal ha da? Ikke noe?
Ikke noe.
Nei.
Skal du smake? Hvis du skal smake, så ta med tallerkenen din og smake sticky rice. Har du hørt om sticky rice?
Mhm. Mhm.
Har du hørt om sticky rice?
Stikke ris?
Ja, sticky rice.
Nei.
Du kan prøve. Jeg kan ta en.
Ja, du kan ta, ja, ta sukker der. Mm. Jo da.
วันนี้ฝนตก ได้นั่งกินในบ้านลูกค้า Det er altså bacon. Bacon er jo norsk
Bacon,
frokost, ja.
bacon, ja.
Ja.
Mm. Egg og bacon.
Mm.
Du spiser ikke norsk frokost du, altså?
Eh, så få, så lite jeg spiser.
Mhm.
Det er bra nå. Jeg sparer til deg òg. Tusen takk.
Ja, ja, men jeg holder det. Ja da.
Og her med litt bacon.
Mm. Det er bra.
Og så du vet, eh, denne er jo samme som brød, ikke sant? Og så bacon.
Mm. Ja.
<laughs> Men vi, vi har ris, og så det er kjøttboller som jeg også steker ved siden av bacon.
Aha.
Mm. Det er greit, ikke det?
Mm. Skal du ha noe tørkepapir?
Jeg skal vaske hendene etterpå. Jeg vasker hendene etterpå.
Mm.
Etter jeg er ferdig å spise.
Mm.
Vil du ha med?
Nei takk. Det er bra.
Bare smake, ikke sant?
Smaker jeg.
มีแต่ปลาเลยเหรอคะใส่หน้ากากทีเดียว คนก็ไม่ใส่คนก็ไม่ใส่หน้ากากกันแล้ว เขาใช้ชีวิตปกติแล้ว แกร็บก่อนป้ายแดง หยิบก่อนนะจ๊ะ ปกติไม่ได้ซื้อนะเนี่ยทำเอง แต่ว่าในเมื่อมันถูก ซื้อเลย ศรีราชาดูวันที่ด้วย เอ่อ ยี่สิบสาม ปียี่สิบสาม แกร็บเลยจ้า ถูกมาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด ดีถูก
อืม
ดีถูก ช้อน แกร็บเลยจ้า มีเยอะเลยจ้า เอ่อ du vil ikke ha den. Det er salt, ikke sant? Du bruker ikke den.
Nei, jeg har
ป่ะ skal har vi nok, eller skal vi ta med? เอาอีกไหม ยี่สิบสามเหมือนกัน แต่ที่จริงใช้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเยอะ อันนี้ก็เอาละ กราบเลย หยิบจับเอาเลย
God gammel orientalsk gryte. Det var,
Ja, den skal vi ta.
det var den første
อ่าฮะ
sånn som kom til salg i Norge.
มันเป็นอะไรเนี่ยเออมีกะทิเหรอมีกะทิ มีครีม Sweet and sour อันนี้เป็นเหมือนผัดเปรี้ยวหวานวิดา skal vi ha den eller
Mm.
Sweet and sour
Det må gjerne.
Kanskje bedre enn jeg lager, vet du.
Ja, hvis du vil lage det, så.
Jeg vet ikke.
Ja da. Ja. Holder i to år, og det er så snøvler det.
ป้ายแดง ป้ายแดง
Du har litt god med plass, da.
<laughs>
Tenk deg, tenk deg i Thailand så har jeg altså en
อาหาร สูตรไทย
kommer til å ha en kjøkkenøy som er så stor som dette her aleine. Bare kjøkkenøya.
Ja, ja da, vi skal ha.
Det er bra, da.
อันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นสิ่งนี้ ซิก้ามาแซ่แหละอันนี้ไข่เจียวแบบไทยๆโอ้ย หอมต้นหอมเนี่ย เป็นเสน่ห์กินนี่อาหารไทย โหระพา กับหอยมันเข้ากัน ดี สุกแล้ว เดี๋ยวมันหดเยอะ อันนี้เป็นเนื้อไก่ ขาวจั๊วะ อันนี้หอยนี่ก็เต็มดีดี หอยอ้วนๆ ใส่หอดขิง ใส่ผัก พริก ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย อืม อ้วน ไม่ใช่นิวซีแลนด์แต่ก็ใหญ่อยู่นะ นั่น